อยากทำคลิปวิดีโอด้วย เอ ไอ มารู้จักกับเหล่าบรรดา เอ ไอ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอกันครับ เอ ไอ Video Generators ครับ ที่เรียกกันว่า Synthesia ครับ เป็นแพลตฟอร์มการสร้างวิดีโอ เอ ไอ ชั้นนำที่ออกแบบมาเพื่อเนื้อหาของวิดีโอคุณภาพระดับสตูดิโอที่สามารถเปลี่ยนเทค ที่เป็นคำพูดนะฮะ มาเป็นวิดีโอ มาเป็นภาพ ทั้งภาพเคลื่อนไหว ภาพนิ่งต่างๆนะครับ สามารถเลือก character น้ำเสียงในการพูดได้อีกด้วย อันเนี้ยฮิตมากในหมู่ training วิดีโอที่มี template และอวตารให้เลือกกันอย่างหลากหลายนะครับ รองรับภาษามากกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ภาษา และสามารถสร้างวิดีโอได้สูงสุดถึง สามสิบหก นาทีต่อปี ใครเหมาะสมกับ Synthesia เอ ไอ กันบ้าง คำตอบก็คือเหล่าบรรดานักศึกษา คุณครูที่ต้องการคอนเทนต์วิดีโอในการนำมาสาธิตและสอน รวมไปถึงเหล่าบรรดาครีเอเตอร์ อินฟลูเอนเซอร์ที่อยากได้ภาพประกอบเวลาที่เขาพูดออกมา เช่นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของภาวะโลกร้อน ก็สามารถใช้ Synthesia เอ ไอ เนี่ยสร้างภาพวิกฤตของโลกร้อนที่เกิดขึ้นแบบเหมือนจริงมากน้อยแค่ไหนเลือกได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลอง sign in เข้าไปดูกันก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับ